ผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกมหัวร้อนที่สุดทั้งงงทั้งหัวร้อนสนุกแน่กันเลยไปดูคลิปกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาแล้วครับทั้งวันนี้โอ้โห มาอื้อหือ อื้อหือ ง่ายไปเปล่าง่ายไปเปล่า โอ้โหง่ายเกินเงี้ย ดิ ดิอือโอ้ โอเค รู้แล้วก็จะดักมันไว้นะ เออ นี่นี่ เอ้าอะไรวะเฮ้ย โอ้โห อุตส่าห์รอตั้งนานแป๊บนึง เกิน เกินไป อ่ะ เอ้า ทำไม โอ้ เอาใหม่ดิ มามา หนึ่งชั้นสองชั้นที่สามกระโดดไม่ได้ ไปอู้ เมื่อกี้มันเดินตามเรามาใช่ไหม โอเคง่ายเกินเนี่ย แค่กระโดดกระโดด เออแป๊บแป๊บแป๊บ ย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ดิ โอเคกระโดดกระโดดชั้นที่สามกระโดดกระโดดข้ามอย่างนี้อ่ะ หนึ่งอันจะเดินแล้ววะ ฮึบ ไม่มีอะไรวะ อ๋อ ฮึบเอ้า ไอ้เอ้ยเอ้ย เกิน ทำไม โอ้ ตอนนี้หัวมันเริ่มแบบ มันเริ่มแบบอุ่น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  มา ฮึบ ฮึบ มา มา เราต้องเดินแล้วกระโดดนะ ไม่ไปอ่ะ กระโดดไม่ไปแป๊บนึง แป๊บ มา อ่ะไม่ โอ้ย แป๊บนึงนะ เออ ขึ้น แอบเกมไว้ ได้แล้วเว้ยได้แล้วอุ้ย แป๊บแป๊บ โอ้โห เนี่ยหลายซับซ้อนเหลือเกิน หนึ่งแป๊บนึง ขึ้น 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 อ่ามามาได้แล้ว ทุกท่าน โอเค มามามา อันต่อไปให้ได้ อันต่อไป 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 ขึ้น ขึ้นได้แล้ว อุ้ย โอเค เริ่มง่าย เริ่มง่าย โอ้ เฉียดฉิว ขึ้น อ่า ต้องใกล้ๆต้องใกล้ๆโอ้ ต้องประมาณไหนวะ อู้ หุบลอง เฮ้ยนี่โผล่มา เดี๋ยวเราไปลากมันมาหนึ่งนะ โอเค โอเค ลากมาแล้ว ลากมาแล้ว เอ้า อ๋อ มา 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 อึ๊บ โอเค สวย มา มา ฮึบฮึบ โอ้โห อุตส่าห์หลบได้แล้วมันหล่นอ่ะ อุ้ย นี่คืออะไรวะวันนึง เฮ้ยเฮ้ย แป๊บแป๊บ ค่อยกระโดด มันเป็นอะไรเอ่ยรูปหัวใจเอ้ยรูปเครื่องหมายคำถามมันนึงนะลงไปก่อน เฮ้ยมันเป็นการซูมว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเจ๋งเจ๋ง บางครั้ง อันสุดท้ายมันอาจจะเป็นการว้าไปพาที่ชนะก็ได้ ใครจะไม่รู้โอเคทำแล้วฆ่าตัวตาย ค้างไว้ เดินหน้าโอเค โอเค โอ้ คือมันซูมใกล้กว่าเดิมนะ มันซูมใกล้กว่าเดิมอ่ะ รู้สึกแบบ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย รู้สึกว่า โอ้ แค่นั้นแหละ ในที่สุดผมก็มาถึง มาถึงสักที นี่อะไรวะ บล็อกบอลเกม คืออะไร อ่า นะ ยกซ้ายยกขวา นั่ง ด้านบนคืออะไรเลเซอร์ นั่งเหรอ นั่งจะกระโดดลงใช่ไหม นั่งอาจจะกระโดดลงตามพื้น อ่า เอ้า มา เมื่อกี้น่าจะบล็อกบอลต้องบล็อกให้ได้ ไปบล็อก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  บล็อกบล็อกเอ้า โอเค มา บล็อกหนึ่งเกม ยังบล็อกไม่ได้แล้ว ถ้าเรากระโดดมันก็จะชนดิ นึงนะ ถ้าก็กด บางครั้งแบบเรานั่งอาจเป็นบล็อกไงอีกนึงก็กระโดดลงมาอาจจะใช่นะ เพราะนั่งน่าจะเป็นลง กดหลายๆอันเลยนะจะลง อุ้ยอะไรอะไรอ่ะเอ้า อ๋อมันกด อ๋อเมื่อกี้แปลว่า มันปล่อยได้หลายอันใช่ไหม ถ้ามันปล่อยได้หลายอันแปลว่ากระโดดน่าจะลงแหละ แต่สัก หกอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอ้าโอ้มันลงไม่ทันโอเค โอเคมาแล้วมาแล้วไอ้มันกระโดดไม่ถึง โอเคมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเค โอ้ยแม่งขึ้นไม่ได้สักที โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้ มา มา หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้ โอเคมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอ้โอ้ มันนิดเดียวนะให้ดูภาพนะ เห็นไหม เอาใหม่เห็นตรงนี้ไหมเอื้อบแล้วแบบขยับมันนิดนึงอะ มันจะได้พอดีเลย โอ้โห โอเค มาแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด มาแล้วทุกคนตอนนี้ผมมาแล้วผมมาแล้วเอ้ยอะไรวะเฮ้ย มา ครั้งสุดท้ายแล้ว ครั้งสุดท้ายนะครั้งสุดท้าย โอเค กดไลค์ subscribe บายละ